วันนี้แจ็คจะพาทุกคนไปดูประโยคง่ายๆ และใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงกันค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky ค่ะ วันนี้แจ็คจะมาเสนอค่ะ เสนอประโยคใช้ง่ายๆเลยนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือหลายคนอาจจะใช้ในการสอบก็ได้นะคะ ประโยคพวกนี้เป็นประโยคที่แบบใช้ง่ายที่สุดเลย วันนี้จะมาขึ้นต้นประโยคนะคะ ที่มีชื่อว่า Ich ตัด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  gerne นะคะ ก็คือฉันชอบชอบทำอะไร เราจะมาพูดเรื่องการชอบกันค่ะ <laughs> เราชอบทำอะไรเราก็บอกเข้าไปเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นการไปสอบนะคะ เราชอบทำอะไร ถ้าเกิดโดนถามมาอะไรประมาณนี้นะคะ เราไปดูประโยคแรกกันค่ะ ฉันชอบไปซื้อของนะคะ ฉันชอบไปซื้อของ Ich gehe gerne einkaufen นะคะ Ich gehe gerne einkaufen ไปซื้อของในภาษาเยอรมันคือ einkaufen gehen เนาะ Ich gehe gerne einkaufen นะคะ ถ้าเกิดเราจะบอกว่าฉันชอบกินไอศติมนะคะ ไอศครีมนะคะ เราจะบอกว่ายังไง Ich เหมือนเดิมค่ะ ฉันนะคะ ชอบ เราก็ใส่ gerne แต่ตรงกลางเราต้องมาใส่ verb เนาะ กินไอติม เขาเรียกว่ายังไงในภาษาเยอรมันคะ Eis ไอติม essen นะคะ ไอติมหรือไอศครีมนั่นเองเนาะ Eis essen นะคะ เราก็เติม essen เข้าไปตรงกลางค่ะ Ich esse gerne Eis แล้วก็มีจุดด้วย ได้แล้วเห็นไหมคะหนึ่งประโยค อ่ะ เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ ถ้าเราชอบไปว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำในภาษาเยอรมันคือ schwimmen เนาะ แต่ไปว่ายน้ำก็จะเป็น schwimmen gehen นะคะคำไหนเราจะใช้คำไหนดี schwimmen หรือ gehen ก่อน gehen ก่อนนะคะ เพราะว่าคำว่า gehen เนี่ยจะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 2 ผันกับประธานเนาะ Ich gehe gerne schwimmen นะคะ Ich gehe gerne schwimmen อ่ะ อีกรอบค่ะ Ich gehe gerne schwimmen แต่ถ้าเราชอบออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายในภาษาเยอรมันคือ Sport machen นะคะ Sport machen เนาะ เพราะฉะนั้นเอาคำว่า machen ขึ้นไปค่ะ อ่ะ Ich mache gerne Sport นะคะ Ich mache gerne Sport นะคะ ก็คือฉันชอบออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เราไปดูประโยคต่อไปเลยค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเราชอบไปเจอเพื่อน ไปเจอเพื่อนไปกินไอติมกันนะคะ เราจะบอกว่ายังไง ไปเจอเพื่อนคือเพื่อนหลายๆคนนะ เราหมายถึงเพื่อนหลายๆคนก็คือ Freunde treffen นะคะ Freunde treffen เพราะฉะนั้นข้างบนค่ะ Ich treffe gerne Freunde อีกรอบค่ะ Ich Treffe gerne Freude นะคะ เราไปดูประโยคต่อไปกันค่ะ ถ้าเกิดเราจะบอกว่าฉันชอบดื่มกาแฟ เราจะบอกว่ายังไง ดื่มกาแฟในภาษาเยอรมันคือ Kaffee trinken นะคะ Kaffee trinken เนาะ Ich trinke gerne Kaffee. Ich trinke gerne Kaffee. แต่ถ้าเราเนี่ยอยากจะออกไปปิกนิก เราจะบอกว่ายังไง <laughs> ปิกนิกก็คือการออกไปกินข้าวข้างนอกเนาะ เราจะบอกว่ายังไงคะ ปิกนิก ปิกนิก laufen ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ปิกนิกก็ต้องคู่กับ machen แต่ตอนนี้หรือปิกนิกคำว่าปิกนิกเนี่ยเขาจะมี ein เข้ามาด้วยเนาะ ein Picknick machen นั่นเองเราบอกว่าเราชอบออกไปปิกนิก Ich mache gerne ein Picknick นะคะ <laughs> Ich mache gerne ein Picknick นั่นเอง โอเค เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ เต้น ฉันชอบเต้น เต้นในภาษาเยอรมันคือ tanzen tanzen โอเค อ่ะ ฉันชอบเต้น Ich tanze gerne. Ich tanze gerne เนาะ ประโยคสุดท้ายค่ะ ฉันชอบไปเดินเล่น จะบอกว่ายังไง ไปเดินเล่นในภาษาเยอรมันคือ spazieren gehen spazieren gehen นะคะ ฉันชอบค่ะ gehen ขึ้นไปก่อนเลย Ich gehe gerne spazieren. Ich gehe gerne spazieren. โอเค วันนี้เราก็ได้เรียนไปตั้งหลายประโยคเลยค่ะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ไปใช้ในการสอบก็ได้นะคะ หรือไปใช้ในห้องเรียนเวลาเราไปเรียนเนาะ โอเค วันนี้แจ็คก็ต้องขอลาไปก่อน ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลาย ๆ คนได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ Tschüss.